เดี๋ยวสวัสดี วันนี้มาดูระบบแอร์แวร์ ครับระบบแอร์แวร์ แรงดันสปริงเกอร์นะครับผม สปริงเกอร์ แบบ ราคาประหยัด นะครับ ดี ไอ วาย นะครับผม สปริงเกอร์ ดี ไอ วาย ครับผม สามารถทำได้นะครับผม ง่ายๆ ต้นทุนถูกมากนะครับ มันก็ลดได้ใน ระดับหนึ่ง นะครับ ระบบแอร์แวร์ของเรานะครับ ช่วยให้น้ำมันแรงขึ้นจากที่น้ำค่อย แล้วทำให้มันแรงขึ้นนะครับ ระบบแอร์แวร์ ครับ การรดน้ำของ อ่า บ้านสวนนะครับ วิถีบ้านสวนของเรานะครับ ระบบแอร์แวร์นะครับรถ สปริงเกอร์ ไทยประดิษฐ์นะครับผม ง่ายๆ น้ำแรงนะครับ พุ่ง ดูจากใน วิดีโอมันน่าจะไม่ค่อยเห็นชัดว่าแรงไม่แรงนะครับ แต่ ครับสภาพจริงก็ถือว่าแรง ใช้ได้นะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับผม ระบบแอร์แวร์ สปริงเกอร์ วิถีบ้านสวนครับผม ขอบคุณครับ